สวัสดีจ้า Hello everybody, come to join with me. <laughs> Today I'm sexy, sexy. Hello 大家好，又嚟食嘢啦。今日我叫咗夢露啊。Today my name is Monroe. <laughs> วันนี้มีชื่อว่ามงโลนะคะโอ้ยมากินคือเก่าจ้ะพี่น้องเอ้ยไม่มีอะไรมีแต่คลิปกินจ้ะจ้ามาคลิปกินนะมีแต่คลิปกินด้วยจ้ะกินวันนี้กินติ่มซำจ้าวันนี้今日食點心啊食點心有啊排骨鳳爪排骨飯食咗先啊好肚餓กินก่อนด้วยจ้า I'm so hungry. I'm go to eat now. 哇 so good 好味啊好味去攞筷子先。ไปซื้อติ่มซำร้านนี้อร่อยจ้ะติ่มซำร้านนี้เป็นร้านเล็กๆ ไม่ใช่ร้านน้ำชานะ แต่ว่าเป็นร้านที่อร่อย สงสัยจะอร่อยเพราะใส่ชูรสนั่นแหละ ฉันคิดว่า 呢間細細間好好食啊，好好食好好味啊，唔知係咪落味精咧？嗌好多樣㗎，食唔晒我諗住擠喺雪櫃啊，留翻嚟俾個女食啊。有包啊，有啊金錢肚啦，有啊牛肉啦，有嗰啲黑啊咩啊燒賣。ไปซื้อข้าวมากินจากข้าวเป็นติ่มซำร้านเล็กๆแต่ว่าอร่อย ฉันหิวข้าวโหโหทงอมาได้จ้าแซ่บๆน้องกันหิวข้าวเหลือเกิน ตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ยเมื่อกลางวันก็กินไปแล้วนี่กินตอนเย็นเด้อ晏晝食咗嘢噶啦，但係食咗唔夠飽。實太肚餓啦。
今日靚唔靚女啊？又唔讚我啦，我想你讚我又唔讚。วันนี้เซ็กซี่ไหมล่ะวันนี้ วันนี้มีเนื้อหนังไทยนะ มีเนื้อหนังไทย <laughs> พูดภาษากวางตุ้งผสมไทยจ้ะโอ้ก็ฟังฟังเอาเด้อพี่น้อง <laughs> ที่ก็สับสนเหมือนกันนะ ฉันจะทำคลิปฉันจะทำพูดภาษา อีสานพูดไทยแล้วก็พูดกวางตุ้งจ้ะสำหรับคนที่คนฮ่องกงดูนะก็จะมีคนฮ่องกงดูอยู่7คน มีญาติพี่น้องดูอยู่3คน คนดูก็ไม่ใช่ว่าเยอะแยะอะไรหรอก คนกันเองนี่แหละ 全部都係自己人啊，睇啊，收睇嗰啲親戚朋友嗰啲。สไตล์ถุงหัว食排骨，鳳爪排骨飯。好肚餓。ตามืดตาลายจ้ะพี่น้องหิวข้าวจัด ก็จะมีบางมื้อมั่งที่กินข้าวอะนะ ถ้าไม่กินข้าวเลยมันบ่มีแฮง มันไม่มีแรงจ้าถ้าเกิดไม่กินข้าวเลยอะนะ ไม่กินข้าวแล้วไม่กินข้าวเลยก็จะไม่มีแรง ไม่กินข้าวไม่กินข้าว ไม่กินข้าวเลยมันไม่มีแรง มันทำให้เราแบบว่า ไม่สบายอาการจะยิ่งจะหนัก ต้องกินข้าวสักมื้อหนึ่งจ้ะ 我減緊肥，但係有一餐咧食飯就得㗎啦啊！如果唔係啊，就唔舒服㗎啦，唔食飯就食鳳爪。煎ไก่ตุ๋น กินไม่ค่อยจะเป็นหรอก อาหารร้านนี้อร่อย อร่อยไม่มีที่ติเลยนะ เป็นร้านติ่มซำเล็กๆ 食晒肚餓啦，我少嘢講噶啦，食鳳爪先。本來今日有放假嘅，今日有假期。วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็จะหยุดทำกับข้าวหนึ่งวัน เพราะว่าลูกก็ไม่ว่าง ผัวก็ไม่ว่าง ฉันก็เลยว่างไม่ต้องทำกับข้าวจ้ะ ก็พี่น้องก็ติดตามคลิปทำกับข้าวก็ไม่มีนะคะ วันนี้นะคะ โอเค กินข้าวหมดแล้ว มาดูว่ากินอะไรอีก 金錢肚 金錢肚ก็จะเป็นกระเพาะหมู เขาเรียกอะไร เรียกสไบหรือเปล่านะ สไบ เขาจะเรียกว่าสไบอะนะ ตุ๋นสไบ อร่อย ร้านนี้ใช้ได้ร้านนี้อร่อย ส่วนอีกสองอย่างจะไปแช่ตู้เย็นไว้ ไว้ลูกสาวกินจ้ะ 剩翻兩樣咧就雪咗喺雪櫃，三樣雪喺雪櫃俾我個女食。หิวข้าวตาลาย <laughs> หิวข้าวจัดวันเนี้ย กินตอนเย็นจ้ะ กินแล้วจะไปนอนตีลังกาเล่น <laughs> โอเค เหลือไว้สามอย่างไว้ลูกสาวจ้ะ มันก็จะเป็นซาลาเปา ซาลาเปาไส้ไก่ ซาลาเปาไส้ไก่ ไว้ลูกสาว ไว้ลูกสาวเย็นนี้ก็จะมีซิ่วหมายขนมจีบ แล้วก็จะมีเนื้อวัวก้อน เนื้อวัวก้อน เก็บไว้ลูกสาว ลูกสาวกลับมาจากทำงานก็จะมากิน กินอิ่มแล้วก็จะไปด้วยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มาไวไปไวจ้า วันนี้เป็นวันว่าง ก็จะหยุดสักครึ่งวัน กินอิ่มแล้วก็จะหยุดพักผ่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็จะหยุด ไม่ทำกับข้าว เย็นนี้ไม่ทำกับข้าว ตัวเองก็กินไปแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ไม่กินกลางคืน สามีก็ไปบ้านแม่ย่า ลูกสาวก็ไปทำงาน กลับเที่ยงคืนนะลูกสาวอะนะ สามีก็กลับ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม ก็พอดีไม่ต้องทำกับข้าว ตัวเองก็กินไปแล้วก็แล้วกันไป ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นมันเย็นแล้วก็ถือโอกาสกินเย็นไปเลย ตอนนี้กับข้าวเหลืออยู่สองอย่างสามอย่าง เหลือสามอย่างแล้วตอนนี้เก็บไว้ให้ลูกสาวไว้ เอาไว้ดึกๆแล้วก็กลับมาแล้วก็มากินจ้ะ จ้า ไปแล้วจ้า แค่นี้แล้วจ้า จอยกินนะจ้าครับ บ๊ายบาย